แม่นเซียนเจ้าก็ได้
โอ้ยข่อย มาพี่น้อง
บ่แม่นเซียนไงบ่มีอุปกรณ์
มาดื่มน้ำข่อยเด้อมาหายายสวัสด
ข่อยเรียนรู้น้ำเจ้าเอาเนี่ย
มาโปรโมทร้านให้ยายเนี่ยยายเนี่ยมาเด้อเนี่ย
บัดห้า บัดห้าแบนปลาแดกเห็นเขาอยากว่าเอ้ย
ร้าน มานี่มาเนี่ยขายให้เพิ่นเอานี่
เอา แบนอันนี้ก็โฆษณาให้เขานำ
เอาเนี่ยมันดังอยู่แล้วเอาตัวนี้มันดังอยู่แล้วเนี่ยมาโฆษณา
ดังกะยาบัดห้ากับเจ้าอีตุน
เนาะอันนี้คุณโยอังกฤษนะมาโฆษณาแบนปลาร้าแซ่บนัวของเพิ่นเนาะร้านยายสวัสดเนาะนครพนมเนาะแต่อยู่อังกฤษนะ
เออ ยายสวัสดิ์
ยายสวัสดเรา ก็เอิ้นเราแล้วลูกเราใหญ่แล้วนะก็เลยเอิ้นว่ายายข่อยก็ยายคือกันแต่ข่อยก็อยากเป็นสาวเนาะ
เออนั่นนะ ไม่หัวใจซิงกับโบเป็นหยังเด้อเฮา
เออลูกใหญ่เบิดแล้วก็เลยเอิ้นกันว่ายายนะบ่ทันได้เฒ่าดอกก็เอิ้นซื่อๆแล้วเอิ้นตามธรรมเนียม
เอา
เนาะยายเนาะ
แมน
เออเขาเว้ากันหัวมวนเนาะคนย่อเนาะที่จะได้แต่อันนี้จากปลาร้ามาแซ่บนัวเนาะจาก England นะมาจาก England นะไม่รู้ของบริษัทไหนแหละมันมีหมดแล้วเนี่ยเนี่ย
นั่นแหละก็แบนฮะ
แบรนด์นี้แหละแบรนด์อะไรนะ
มาจากบ้านเมืองไทยแล้วนี่แหละ
อีหยังก็ แบรนด์อีหยังก็อัน
นางฟ้าแล้วอะไรอีกล่ะแม่เหรียญเหรอใช่ไหม
นางฟ้ากับอีหยัง เออเออนั่นแหละเนี่ยแบรนด์มันไม่มาจาก ไทยนะมาดังที่ยุโรปนะ England นะเนี่ยเราจะตำส้มตำมันนั้นแล้วดื่มแก้วกับยายสวัสดด้วยนี่นะมาโปรโมทร้านให้ยายสวัสดใคร อยากเข้ามาก็มานะอยู่ที่เคนนะ
มาซื้อแล้วก็
เออมาตามเองเหมือนค่อยนี่แหละมาหายายสวัสดนี่แหละ
จัดการตำเลย อยากได้รสชาติแบบใดจัดการเองเลยพูดอะ
ยายเล่าอันนั้นเนาะ ยายเล่าใจดีแล้วให้ตำเองรสชาติเจ้ามาอะไรเอาเลยแล้วบอก
มักแบบใดเอ็ดแบบนั้นเพราะแม่ค้าบ่รู้ใจ
อยาก เราบอกว่าอยากได้หลายได้หน่อยยิวเองแล้วบอก
ใช่ใช่
เราไม่ได้หวงของ
บ่ห่วงเน้นขายแต่ไม่เน้นกำไร
ต้องหวงแต่ผัว <laughs> หวงผัวแล้วก็หวงของ <laughs> อันนี้เว่าหยอกกันเด้อ โอ้ยหยอกกันเนาะจะได้คำขันเนี่ยกันหน่อย
เร็วๆเดี๋ยวว่า
ถ้าบ่หยอกมันก็บ่ได้คำขันเนาะยาย
อืม
โอ้ยเราก็มักไว้คือข่อย
แน่นอนแน่นอนแน่นอนเอาเชียร์
เอามาโกด มือแรง
สุขสันต์สุขสันต์วันเสาร์
สันวันเสาร์วันเสาร์เป็นวันที่ดีนะ
จริงๆมันก็สุขสันต์ทุกวันแหละก็ได้
วันเสาร์เป็นวันที่ happy ไงเขาหยุดงานเนี่ยเจ้าบ่หยุดเด้เจ้าเฮ็ดงานทุกมื้อแม่นบ่
จริงๆสุขสันต์ทุกวันนะ
บ่แม่นเจ้าเฮ็ดงานทุกมื้อแม่นบ่เจ้า
ก็บอคอยหยุดโบตรงกับเจ้าปกติคอยหยุดจันทร์กับอังคาร
ทุกวัน เจ้าอยู่วันหยัง อ๋อจะนะ ข้อยเฮ็ดงาน
แต่ว่าถ้าโรงเรียนปิดอาจจะเปิดทุกวันก็ได้
จันทร์ถึงศุกร์ ข้อยเฮ็ดงานหนักได้ยายจักเข้าโรงเรียนเฮ็ดงานโรงแรมเลิกเข้า10 นาฬิกาเลิกบ่าย 3บ่าย 3 15ข่อยต่อโรงเรียนโรงเรียนก็เลิก6 โมงแลงทุกวันเลยนะ
เอาก็คนขยันไง
จันทร์ถึงศุกร์คนขยันแต่รวยเด้แต่จนจนทำงานได้แต่รวยมากได้จนคือเมื่อยนะเมื่อยหลายแต่ถ้ารวยเด้
เออ โอ้ย
รวยเร็วได้ยายเป็นหยังบ่มีเงินของตัวเอง
ก็ใช่ไงคนขยันน่ะ
หัวใจทุกอย่างเมียเถียง
ดีเนาะ เอ๊ะ
ได้ผัวดีอยู่เด้
ค่อย
โปรโมทผัว
ค่อยอยากโชคดีเด้
ยาย
ฮะ
นางน่ะมีเงินผัวเป็นใจทุกอย่าง
เออ
หลายปีมาเลยเด้
ก็ดีไง
โปรโมทผัวได้มาดิ
ปกติมันไม่ใช่ว่าใครก็จะโชคดีนะ
บอ ผมบริหารค่าน้ำเข้าไปเขาได้ข่อยเก็บอย่างเดียวเด้
ปกติมันไม่ใช่ว่าใครก็จะได้แบบนี้เด้ เอานะแม่เสร็จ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 
ไว้ข่อยติความ
เอามาตั้งข้างนี้ค่อยเอาวางตรงนี้ของเจ้าเนี่ย เพราะว่าเจ้าตำไงอันนี้ของค่อยจะอยู่มุมนี้
บอแม่นของเจ้าตัวนั้นของข่อยตัวนั้นของเจ้าตัวนี้เจ้ามั่วแล้วยายของข่อยเอาไว้ห้านของเจ้าเอาไว้นี่ ของข่อยตัวนั้นจะเบิ่งลิปสติกเด้อ
เอา เอาของเจ้าตัวนี้ก็ได้
จะเบิ่งลิปสติกเด้อ ข่อยมีลิปสติกแล้วยาย
นี่ดิของเจ้าลิปสติกดิ
แม่นบอกเอออะไรไม่มีลิปสติกของข่อยโอเคโอเคเจ้า
นี่ดิ อ้าวงงเลยทีเนี้ย งงเลย ขนาด
แม่ข่อยอาจจะสับสนก็ได้
นี่โอ้ยกะยากะยาบ่เป็นอย่างเอา ของใครก็บ่ตายไป
เอา
ของใครก็ได้
เออไหนมันถูกเอา ไหนเอาซ่อนมาแบบซ่อนตัวนี้เห็นบ่ ซ่อนตัวนี้เห็นบ่
เอารถ
ข่อยสิไล่สดคือเจ้า